สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมMalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Jack the Giant Slayer แจ็คผู้ฆ่าแย้ ปี สองพันสิบสาม วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ไอ ดี LINE สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่องMalagorMan ก็สามารถลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด อย่ากังขา ยามฟ้าร้องดัง อย่าสงสัย หากฝูงสัตว์หาย หรือเหตุใดนกไม่ส่งเสียง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกลุ่มนักบวชพยายามเดินทางไปหาพระเจ้า พวกเขาใช้ถั่ววิเศษที่เชื่อว่ามันจะเป็นทางเชื่อมต่อ ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของพระเจ้า ทว่ากลับถูกคั่นกลาง โดยโลกของยักษ์ตัวใหญ่ พวกยักษ์ใช้ต้นถั่วเป็นทางเชื่อมต่อลงมายังโลก และการปล้นฆ่ากัดกินมนุษย์ จนเกิดความวุ่นวาย กระทั่งอีริก กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้ใช้หัวใจยักษ์และมนต์ดำ หลอมหล่อขึ้นมาเป็นมงกุฎ ผู้ใดครอบครองจะเป็นนายแห่งยักษ์ กษัตริย์จึงออกคำสั่งให้พวกมัน กลับไปยังโลกของตัวเอง นับตั้งแต่วันนั้น ยักษ์ก็ไม่เคยกลับมายังโลกมนุษย์อีกเลย และเมื่อกษัตริย์อีริกสิ้นพระชนม์ มงกุฎที่เชื่อว่าใครได้ครอบครอง ก็จะเป็นเจ้าแห่งยักษ์ และเม็ดถั่ววิเศษก็ถูกฝังไปพร้อมกับพระองค์ วันเวลาล่วงเลยผ่านรุ่นสู่รุ่น จากตำนานกลายเป็นเพียงนิทานที่ถูกเล่าขานยุคสู่ยุค ถึงแม้กษัตริย์อีริกจะมีจริง แต่ทว่าคนสมัยใหม่กลับไม่ได้ให้ความเชื่อกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ และมองว่าเป็นเพียงนิทานที่ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อความสนุกเท่านั้น แต่มันคือนิทานเรื่องโปรดของแจ็คที่เป็นเพียงลูกชาวนาจนๆ และเจ้าหญิงอิซาเบลที่มีเชื้อสายของกษัตริย์อีริก นางมักจะขอให้แม่เล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังก่อนนอนทุกคืน กระทั่งสิบปีผ่านไป แจ็คเติบโตเป็นหนุ่มรูปงาม เขาอาศัยอยู่กับท่านลุง ซึ่งเป็นญาติเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ ในวันหนึ่งท่านลุงได้ให้หนุ่มเอาม้าไปขายในพระราชวัง เพื่อหาเงินมาประทังชีวิต ซึ่งการเข้าวังในครั้งนี้ มันก็ทำให้หนุ่มชาวนาได้เจอกับรักแรกพบ นางไม่ใช่ใครที่ไหน แต่หากเป็นเจ้าหญิงอลิซาเบล ที่ปลอมตัวมาเป็นสามัญชน ออกมาดูการแสดงละคร อีกด้านหนึ่งในพระราชวัง ลอสโรเดริก คู่มั่นของเจ้าหญิง ที่เชื่อในตำนานเป็นอย่างมาก เขาได้เก็บซ่อนของวิเศษทั้งสองอย่างเอาไว้ เพื่อจะยึดครองอาณาจักรแห่งนี้ ทว่าระหว่างนั้น กลุ่มนักบุญที่ล่วงรู้แผนการร้าย จึงขโมยเมล็ดถั่ววิเศษออกมา แต่มงกุฎนั้นถูกซ่อนไว้เป็นอย่างดี เมื่อเดริกรู้ตัว เขาก็สั่งปิดเมืองเพื่อตามล่านักบวชทันที นักบวชที่บังเอิญไปเห็นแจ็คกำลังยืนขายม้าเขาจึงเอาถั่ววิเศษไปแลกกับม้าของแจ็คทว่าแจ็คนั้นไม่ยอมใครจะบ้าเอาม้าไปแลกกับถั่วแต่พอนักบวชกำชับว่าอย่าให้ถั่วโดนน้ำเพราะมันเป็นถั่ววิเศษมันก็ทำให้เขานึกถึงนิทานเรื่องโปรดและเปิดโอกาสให้นักบวชควบม้าหนีไปหลังจากนั้นหนุ่มชาวนาก็กลับมาพร้อมกับถั่ววิเศษทว่าเขานั้นกลับถูกท่านลุงดุด่าด้วยความผิดหวังเพราะไม่มีคนดีที่ไหนที่เอาม้าไปแลกกับถั่วและอีกอย่างตำนานที่แจ็คเชื่อว่ามันมีอยู่จริงมันก็เป็นแค่นิทานหลอกเด็กก็เท่านั้นท่านลุงจึงทุบโต๊ะระบายอารมณ์เสียงดังจนทำให้เมล็ดถั่วนั้นตกเต็มพื้นก่อนจะออกจากบ้านพร้อมกับสมบัติของพ่อเพราะถ้าวันนี้ไม่มีเงินพวกเขาจะไม่มีอะไรกินประทังชีวิตกันอีกแล้วหลังจากที่ท่านลุงจากไปแจ็คก็ก้มลงเก็บเมล็ดถั่วเจ้าปัญหาโดยไม่ทันสังเกตว่ามันมีหนึ่งในเมล็ดที่ตกลงไปในถุนใต้บ้านทางด้านของพระราชวังเจ้าหญิงที่กำลังมีปากเสียงกับพระบิดาเพราะนางรู้สึกไม่เป็นธรรมที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับหนุ่มรุ่นราวคราวพ่อแต่ทว่านางก็ไม่อาจขัดประสงค์ของพระบิดาเจ้าหญิงก็เลยตัดสินใจหนีออกจากพระราชวังในค่ำคืนนั้นและท่ามกลางพายุที่เทกระหน่ำนางควบม้ามาจนถึงกระท่อมปลายนาหลังหนึ่งซึ่งก็คือกระท่อมของแจ็คนั่นเองเมื่อแจ็คได้พบกับเจ้าหญิงอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนความรู้สึกเป็นห่วงท่านลุงก็หายไปทั้งคู่พูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติถึงนิทานก่อนนอนเรื่องโปรดโดยไม่ได้รู้เลยว่าเมล็ดถั่วที่ตกอยู่ใต้ถุนบ้านนั้นมันกำลังเติบโตขึ้นพอมันได้สัมผัสกับน้ำมันก็กลายเป็นถั่วต้นใหญ่ที่งอกขึ้นมาทะลุกระท่อมอันซ่อมซอของแจ็คซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะค่อยๆลอยขึ้นสูงตามการเจริญเติบโตของต้นถั่วแจ็คพยายามช่วยเจ้าหญิงออกมาจากกระท่อมแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยฝนก็ตกต้นถั่วก็ลื่นทำให้แจ็คเกือบจะพลัดตกลงไปแต่ก็โชคดีที่เจ้าหญิงคว้าตัวเขาไว้ได้ทันแต่ทว่าในตอนนั้นแจ็คก็ดันทำกำไลของเจ้าหญิงหลุดมือชายหนุ่มจึงร่วงตกลงไปอย่างพื้นเบื้องล่างแจ็คตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ท่ามกลางเหล่าทหารและต้นถั่วยักษ์ในตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเรื่องเล่าในตำนานนั้นมันมีอยู่จริงกษัตริย์จึงเกณฑ์ทหารฝีมือดีเพื่อขึ้นไปช่วยองค์หญิงส่วนทางด้านของเดริกเขาก็มีแผนการที่ชั่วร้ายก็เสนอตัวว่าจะขอตามเจ้าหญิงกลับมาโดยให้แจ็คติดสร้อยห้อยตามไปด้วยเพราะชายหนุ่มดูจะรู้เรื่องทุกอย่างพวกเขาจึงเริ่มปีนป่ายต้นถั่วยักษ์เพื่อช่วยเจ้าหญิงกลับลงมาในตอนนั้นแจ็คไม่ได้ค่อยสันทัดเรื่องความสูงแต่ก็ได้รับความปลุกใจจากแอดมอร์องครักษ์คนสนิทของเจ้าหญิงจนสามารถปีนป่ายขึ้นมาที่ความสูงเหนือก้อนเมฆได้ทว่าองครักษ์หนุ่มนั้นก็ได้เตือนหนุ่มชาวนาว่าแกอย่าคิดหวังสูงถึงจะพิชิตใจเจ้าหญิงได้แต่ก็ไม่มีวันได้แต่งงานกันเพราะกฎหมายมีบัญญัติไว้ว่าเชื้อพระวงศ์ไม่สามารถแต่งงานกับสามัญชนคนธรรมดาหลังจากนั้นทุกคนยังคงปีนป่ายต่อไป จนกระทั่งช่วงค่ำพายุฝนก็เทกระหน่ำลงมาทำให้เป็นอุปสรรคมากขึ้นไปอีกจนทำให้กลุ่มทหารพลาดท่าลื่นตกลงไปข้างล่างแต่ก็โชคดีที่พวกเขายังมีเชือกมัดตัวเอาไว้แต่ก็ถือว่าเข้าทางเดริกเขารีบสั่งให้องครักษ์ตัดเชือกพวกทหารเพื่อที่จะลดจำนวนคนแผนร้ายของเขาก็จะได้ง่ายขึ้นพอเช้าวันใหม่ทุกคนก็ปีนมาจนถึงยอดของต้นถั่วที่มีรูปปั้นหัวยักษ์ตั้งตระหง่านเป็นน้ำตกซึ่งมันก็คือทางเข้าไปยังดินแดนที่กั้นระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์นั่นเองพอเอ็ดมอนด์แยกตัวออกไปหาเจ้าหญิงเดริกก็ถือโอกาสข่มขู่เอาถั่วงอกวิเศษจากแจ็คหนุ่มชาวนาก็เลยคืนให้อย่างไม่เต็มใจมากนักพอลับหลังจอมวายร้ายแจ็คก็ได้แอบเก็บถั่วเม็ดสุดท้ายไว้ในจี้สร้อยคอของตัวเองก่อนจะไปรวมกลุ่มกับคนอื่นๆแล้วตามหาเจ้าหญิงระหว่างทางหนุ่มชาวนาก็พบหนังสือนิทานของตัวเองที่เจ้าหญิงเธอทำตกเอาไว้แถมยังมีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่พอตามไปถึงแม่น้ำพวกเขาก็พบเข้ากับแกะขนปุยก่อนจะลงไปจับมันมาเป็นอาหารเย็นทว่านั่นมันก็เป็นกับดักในขณะที่ครอลพยายามช่วยทั้งสองลงมาพื้นดินก็เกิดสั่นไหวอย่างรุนแรงก่อนที่สิ่งมีชีวิตในตำนานอย่างเจ้ายักษ์ตัวเหม็นจะปรากฏตัวขึ้นและมันเล่นงานเอมอนกับครอลจนทำให้ทั้งคู่หมดสภาพแจ็คก็เลยค่อยๆตามมันไปในขณะที่ไวร้ายเดริกกับองครักษ์ก็ได้หลอกล่อทหารมากำจัดเพียงเท่านี้ก็ไม่มีใครมาขัดขวางแผนการของเขาได้ทว่ามันก็ได้ใจได้ไม่นานเมื่ออยู่ๆเจ้ายักษ์ตัวใหญ่ก็ได้โผล่มาจากหน้าผาแล้วจับองครักษ์ยัดเข้าปากซึ่งรายต่อไปก็คงหนีไม่พ้นเขาและในจังหวะนั้นเดริกจึงคว้ามงกุฎออกมาสวมเจ้ายักษ์สองตัวจึงยอมสยบในขณะที่เจ้าหญิงกำลังเผชิญหน้ากับยักษ์สองหัวที่ดูเหมือนว่าจะใหญ่ที่สุดในบรรดายักษ์ทั้งหลายมันโกรธแค้นบรรพบุรุษของเจ้าหญิงเป็นอย่างมากที่ทำให้พวกมันต้องติดอยู่บนดินแดนแห่งนี้และตลอดเวลาที่ผ่านมามันก็เฝ้ารอวันนี้ที่จะได้กลับลงไปแก้แค้นอย่างโลกมนุษย์ซึ่งครอก็เป็นผู้โชคร้ายที่โดนจับมาเป็นอาหารมันเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูก่อนจะแค้นถามแอลมอนว่าพวกมนุษย์ผู้ต้อยต่ำขึ้นมายังดินแดนแห่งนี้ได้อย่างไรทว่าเจ้ายักษ์หัวฟูที่นามว่าเฟิมก็ได้แย้งขึ้นมาว่ามันพบเจ้ามนุษย์พวกนี้สิทธิ์ในการกินก็ต้องเป็นของมันในขณะที่กำลังจะเกิดสงครามแย่งอาหารของแก๊งยักษ์เดริกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับมงกุฎของเขาหรือพูดง่ายๆก็คือตอนนี้เขากลายเป็นนายของยักษ์ไปแล้วแม้ว่าเจ้ายักษ์สองหัวจะไม่ยอมรับแต่มันก็ต้องยอมศิโรราบอย่างไม่เต็มใจเมื่อเดริกได้เป็นราชาแห่งยักษ์ตามแผนเขาก็ได้เผยธาตุแท้ออกมาว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะแต่งงานกับเจ้าหญิงตั้งแต่แรกที่แสร้งทำตัวเป็นคนดีเพียงเพราะอยากยึดอาณาจักรมาเป็นของตัวเองก็เท่านั้นโดยใช้กองทัพยักษ์พวกนี้เป็นกองกำลังทางด้านของแจ็คที่กำลังตามหาเจ้าหญิง เขาก็พบว่าเจ้าหญิงกับเอลมอนถูกพาตัวไปห้องปรุงอาหารในขณะที่ยักษ์นักเซฟกำลังใช้เอลมอนเป็นวัตถุดิบชั้นเยี่ยมแจ็คก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและพยายามที่จะช่วยเอลมอนทว่าแผ่นแป้งที่ห่อองครักษ์หนุ่มก็เหนียวซะเหลือเกินจนยักษ์นักปรุงที่ไม่รู้ว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญก็ยกเอลมอนเข้าเตาแจ็คพยายามหาทางช่วยอย่างสุดความสามารถด้วยความที่เป็นมนุษย์ตัวเล็กเลยสามารถทำอะไรได้คล่องแคล่วมากกว่ายักษ์ตัวใหญ่หลังจากนั้นหนุ่มชาวนาจึงใช้มีดทำครัวก่อนจะปักลงไปที่หลังของยักษ์จนมันล้มลงตรงหน้าเตาผิงทางฝั่งโลกมนุษย์กษัตริย์ที่รอการกลับมาของลูกสาวก็ได้ตั้งแคมป์รออย่างมีความหวังส่วนแจ็คกับเจ้าหญิงและเอมอนก็เดินตามลำธารมาเรื่อยๆเพื่อที่จะหาทางออกกลับไปข้างล่างทว่าทางออกที่มีเพียงหนึ่งเดียวกลับมีเจ้ายักษ์จอมขี้เซานอนเฝ้าอยู่แจ็คกับเอลมอนจึงเอารังผึ้งไปใส่ในหน้ากากของมันเจ้ายักษ์จอมขี้เซาตกใจตื่นขึ้นมาด้วยความหงุดหงิดแต่สุดท้ายมันก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับผึ้งตัวเล็กๆก่อนจะพลัดตกลงไปอย่างน่าเอ็นดูหลังจากทางสะดวกเอมอนก็ฝากฝังเจ้าหญิงไว้กับแจ็คเพราะตัวเขานั้นจะต้องจัดการกับคนชั่วเดริกก่อนถึงแม้ว่าแจ็คจะเป็นเพียงหนุ่มชาวนาธรรมดาแต่ความกล้าหาญของชายหนุ่มนั้นก็ทำให้เอมอนยอมรับและแลกตราสัญลักษณ์อันทรงเกียรติแทนมิตรภาพของทั้งคู่ทางด้านผืนโลกมนุษย์ที่รอการกลับมาของเจ้าหญิงพวกเขาก็พบว่ามีบางอย่างกำลังดิ้นลงมาจากฟากฟ้าเมื่อกษัตริย์เห็นว่ามันเป็นยักษ์ตัวใหญ่พระองค์ก็มีคำสั่งให้ตัดต้นถั่วทันทีเพื่อความปลอดภัยของประชาชนถึงแม้ว่าต้องแลกด้วยชีวิตของลูกสาวก็ตามทางด้านของเดริกที่เตรียมกองทัพยักษ์เพื่อบุกโลกมนุษย์ก็ถูกแอมมอนขัดขวางโดยที่เหล่ายักษ์ก็ไม่ได้คิดช่วยพอองครักษ์หนุ่มกำราบจอมวายร้ายได้ลงเจ้ายักษ์สองหัวก็เลยแย่งมงกุฎจากเดริกไปทว่าในขณะที่พวกมันกำลังจะลงไปบุกโลกมนุษย์ต้นถั่วก็ถูกโค่นล้มพอดีเอลมอนจึงรีบกระโดดเกาะต้นถั่วส่วนแจ็คกับเจ้าหญิงก็เช่นกันเมื่อต้นถั่วที่เป็นเสมือนบันไดถูกทำลายพวกยักษ์ก็เลยไม่สามารถบุกโลกมนุษย์ได้อีกทางด้านของแจ็คเขาก็พาเจ้าหญิงกลับมาถึงโลกมนุษย์อย่างปลอดภัยและเมื่อกษัตริย์เห็นว่าแจ็คเป็นคนช่วยเจ้าหญิงไว้เขาก็เลยให้รางวัลกับหนุ่มชาวนาเป็นการตอบแทนและเรื่องราวก็เหมือนจะจบลงเพียงเท่านี้เมื่อกษัตริย์และเหล่าทหารได้พากันกลับพระราชวังแต่ทว่าอยู่ๆเจ้ายักษ์แกเห็นเมล็ดถั่วเขียวที่ตกลงมาจากกระเป๋าของเดริกพวกมันก็เลยจัดการเป่าเมล็ดถั่วลงอย่างพื้นน้ำจนมันงอกเงยออกมาและกลายเป็นบันไดลงสู่พื้นโลกและในขณะที่แจ็คกำลังดีใจอยู่นั้นเพราะว่าม้าที่ถูกขโมยมันกลับมาหาชายหนุ่มก็ได้เห็นเงาในน้ำว่ามันมีต้นถั่วถึงสี่ต้นที่กำลังดิ่งลงมาจากท้องฟ้าและไม่เพียงเท่านั้นต้นถั่วที่งอกออกมามันยังมาพร้อมกับเจ้ายักษ์อีกหลายตัวนั่นก็เลยทำให้แจ็ครีบควบม้าไปเตือนกษัตริย์ทันทีแต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะเจ้ายักษ์มันวิ่งตามมาอย่างบาคลั่งเมื่อมาถึงประตูวังเอลมอนก็เตรียมกำลังทหารไว้ต้อนรับพอกษัตริย์และเจ้าหญิงเข้าสู่พระราชวังได้ประตูก็ถูกสั่งปิดทันทีส่วนแจ็คที่ตามมาทีหลังก็สามารถควบม้ากระโดดเข้าไปได้ทันเหมือนกัน ส่วนเจ้ายักษ์สองหัวที่ตามมาอย่างไม่ลดละมันก็ได้กระโดดเกาะประตูเอาไว้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นมันก็ถูกลูกธนูนับร้อยพุ่งเป้าใส่จนทำให้มันร่วงตกลงไปในน้ำที่เต็มไปด้วยกองเพลิงและเจ้ายักษ์ที่มีชื่อว่าฟาร์มก็เลยถือโอกาสขึ้นเป็นนายยักษ์คนต่อไปและในระหว่างที่มนุษย์กับยักษ์กำลังต่อสู้กันอยู่กษัตริย์ก็ได้มีคำสั่งให้เจ้าหญิงรีบออกไปเตือนเมืองอื่นๆในท้องพระโรงแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ดูเหมือนว่าเจ้ายักษ์สองหัวมันยังไม่ตายเนื่องจากว่าตัวมันนั้นได้แอบว่ายน้ำเข้ามาในพระราชวังหวังจะกินเจ้าหญิงเพื่อที่จะล้างแค้นแจ็คที่พยายามช่วยเจ้าหญิงมันก็เลยทำให้เขาตกเป็นเป้าแทนเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแจ็คก็เลยเอาถั่ววิเศษที่ซ่อนเอาไว้ปาใส่ปากเจ้ายักษ์ทันทีและเมื่อเม็ดถั่วโดนน้ำลายมันก็ทำให้ถั่วงอกเงยขึ้นมาและยักษ์ก็ตัวแตกตายในที่สุดและแจ็คที่เห็นมงกุฎบนนิ้วเจ้ายักษ์ก็เลยถอดมันออกมาทันทีส่วนทางด้านกษัตริย์ในขณะที่พวกเขากำลังเสียท่าเพราะตอนนี้ยักษ์ได้พังประตูเข้ามาแล้วแต่ทว่าจู่ๆพวกยักษ์ตัวนั้นก็ได้คุกเข่าลงพอกษัตริย์หันกลับไปมองข้างหลังเขาก็พบว่าเป็นแจ็คที่กำลังชูมงกุฎขึ้นนั่นก็เป็นสัญลักษณ์บอกว่าเขาได้กลายเป็นราชาของยักษ์นั่นก็เลยทำให้ยักษ์ทั้งหมดก้มลงศิโรราบให้กับเขานั่นก็เลยทำให้สงครามระหว่างคนกับยักษ์ได้สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้หลังจากนั้นแจ็คก็ได้สั่งให้เหล่ายักษ์กลับไปยังดินแดนของตัวเองและกษัตริย์ที่เห็นว่าเจ้าหญิงเป็นคนกล้าหาญเขาก็ยอมให้นางเป็นคนสืบต่อบัลลังก์นางก็เลยจัดการเปลี่ยนกฎหมายให้เชื้อพระวงศ์สามารถแต่งงานกับสามัญชนได้หลังจากนั้นนางและหนุ่มชาวนาก็ได้แต่งงานกันจนมีลูกถึงสองคนและแจ็คก็ได้เล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขากับแม่ให้แก่ลูกๆของเขาฟังส่วนมงกุฎที่เป็นนายแห่งยักษ์ก็ถูกนำไปเปลี่ยนโฉมใหม่จนไม่อาจเหลือเค้าโครงเดิมและถูกส่งต่อมาหลายต่อหลายทศวรรษและหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็ช่วยคอมเมนต์คลิปกันเยอะๆนะครับช่องจะได้เปิดการมองเห็นถ้ากดแล้วก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ช่อง MalagorMan ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น เอฟ Theater อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ